เกิดประเด็นอีกแล้วสำหรับคู่แจ๊สกับ P9D ที่มีดราม่าเดือดแต่ดูเหมือนว่าเรื่องจะจบลงเพราะทางแจ๊สไม่ได้ตอบโต้อะไรแล้วแต่ทาง P9D ก็ดันปล่อยซิงเกิลที่มีชื่อว่าดมออกมาซึ่งหลายกระแสเนี่ยบอกว่าเหมือนชื่อบุคคลที่สามที่เสียชีวิตไปแล้ว แล้วข้อมูลข่าวสารจะเป็นอย่างไรไปรับชมกันเลย ก็เกิดประเด็นร้อนแรงในวงการแรปเปอร์นะครับเมื่อแจ๊สกับ P9D เนี่ยปะทะกันทางโซเชียลจนเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนาหู ก็ดูเหมือนว่าเรื่องนี้จะจบลงด้วยการที่แจ๊สเนี่ยได้ออกมาพูดผ่านสื่อ พูดประมาณว่าจะไม่ตอบโต้อะไรแล้วจะยุติเรื่องนี้ลงแต่มันยังไม่จบนะสิเพราะว่าทาง P9D ก็ได้ออกมาโพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัวในวันที่แปดสิงหาว่า ซิงเกิลต่อไปของผมมีชื่อว่าดมเร็วๆนี้นะครับ คนก็แชร์ไปหมื่นกว่าแชร์คนมาคอมเมนต์อีกเพียบคอมเมนต์ไปในทางแนวที่ว่าเฮ้ยชื่อดมเนี่ยมันก็ดันไปเหมือนกับชื่อพ่อของแจ๊สที่เสียชีวิตไปแล้ว บางคนก็บอกว่าแรงไปไหมถึงกับล้อชื่อพ่อกันเลยคนก็คอมเมนต์กันเพียบมีทั้งให้กำลังใจและบอกว่าไม่สมควรนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าซิงเกิลที่ชื่อว่าดมจะออกมาในแนวทางไหนจะพาดพิงถึงใครหรือไม่หรืออาจจะตรงตัวที่แปลว่าดมจริงๆคนก็รอติดตามกันอย่างมากมาย และก็ต่อด้วยโพสต์ที่ว่า สิ่งที่พวกคุณตั้งใจคือทำลายอาชีพผมอาชีพที่ผมใช้หาเลี้ยงครอบครัวเหมือนกับพวกคุณนั่นแหละคนเป็นล้านลุมด่าผมผมไม่ว่าแล้วคุณพ่อคุณแม่พี่น้องผมจะกินอะไรแต่สามเดือนมานี้หรือสามวันที่เป็นข่าวผมไม่เห็นคำว่าจริยธรรมเกิดขึ้นกับตัวผมเลยทั้งในความจริงหรือในสื่อไม่มีคำว่าเกินไปหรอกครับสำหรับคนที่ไร้จริยธรรมด้วยกันรอฟังเพลงกันนะครับ ก็เหมือนระบายความในใจออกมาจนในล่าสุดในวันที่สิบซึ่งผ่านมาแค่สองวันจากวันที่โพสต์ก็ได้ปล่อยซิงเกิลที่มีชื่อว่าดมออกมาทางช่อง YouTube ของ p9d1 ซึ่งได้ทาง เอ ที เนี่ยมาเสริมอีกแรงด้วยโดยในเพลงเนี่ยก็ได้พาดพิงถึงหลายคนเลยแต่ไม่ได้พาดพิงถึงบุคคลที่สามที่ทุกคนคิดไว้นั่นเอง ก็โล่งใจกันไปเพราะในเนื้อหาเพลงเนี่ยก็มีท่อนหนึ่งนะครับที่บอกว่าเคยเป็นตลกที่ชอบมากกว่าใคร ซึ่งทาง P9D ก็ได้ชื่นชอบแจ๊สเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วแต่ก็ดันมีปัญหาที่ทะเลาะกับ younggu ตอนนั้นนั่นแหละ และในเพลงก็ยังพาดพิงไปถึงยังโอมในเพลงถ้าโอมรวยประมาณว่าโดนทุกบาร์ทุกดอกอะไรประมาณนี้ ยังไม่พอนีโน่ก็โดนไปด้วยซึ่งดมในเพลงก็แปลประมาณว่าสุนัขดมแต่ไม่กัดไม่ใช่ชื่อพ่อแจ๊สอย่างที่ทุกคนคิดแต่อย่างใดเราไปดูคอมเมนต์กันบ้าง คอมเมนต์นี้ก็บอกว่าเป็นติ่งแจ๊สเข้ามาเสือกตามข่าวว่า P9D คือใครแต่พอฟังเพลงนี้แล้วชอบยังไงต่อไปดีกูนี่ฮ่าฮ่าฮ่าแล้วสรุปคือแจ๊สโพสหาเรื่องเขาก่อนใช่ไหมดูจากที่คอมเมนต์ อีกคอมเมนต์นะครับผมว่าไม่มีใครเล่นบุพการีกันหรอกสงครามยังมีกฎ นี่แค่เพลง diss กันเฉยๆคงมีขอบเขตของมันจรรยาบรรณของคนเราต้องมีกันอยู่แล้วแหละปอลอผมมาฟังเฉยๆ อีกคอมเมนต์นะครับดมภาษาใต้หมายถึงเดาหรือมั่วส่วนตัวผมชอบทั้งคู่นะครับทั้งแจ๊สทั้งนุ้ยไม่อยากให้ทะเลาะกันถ้าทำได้ผมจะบอกแจ๊สว่าอย่าไปยุ่งกับเขาเลยปอลอแต่นุ้ยหมายความว่าหมาที่ดมแล้วไม่กล้ากัด ส่วนอีกคอมเมนต์นะครับก่อนเพลงออกถาม P9D ว่าสมควรไหมพอเพลงออกแม่งสมควรว่ะ ต่อด้วยที่ว่านี่คือเรื่องจริงของพี่นุ้ยชอบพี่แจ๊สมากติดตามทุกช่องทางทั้งบริษัทฮาช่องแจ๊สแจงแฟนคลับเลยแต่อยู่ๆทำแกช็อกมากแจ๊สอยู่ดีๆมาด่าเขาซะยาวเลยด่าแรงด้วยแกโคตร fail อ่ะตอนนี้เสียใจมากๆก็ถือว่าเป็นเพลงที่ฮือฮากันเลยทีเดียวตามสไตล์ของ P9D หนึ่งเพลงเนี่ยพาดพิงถึงใครหลายคนด้วยกัน ดิสโดนดิสดูดก็ว่ากันไป ส่วนเพลงผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้ description ไปหาฟังกันได้เลยเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเพลงดิสที่ปล่อยออกมานี้ก็มาแชร์ความคิดเห็นกันได้ใต้คลิปเลย ไม่รู้ว่าทางแจ๊สเนี่ยจะดิสคืนหรือไม่แต่ดูจากที่พูดออกสื่อก็คงไม่ตอบโต้อะไรกลับมาแล้วแหละ แล้วเรื่องนี้จะจบลงอย่างไรก็ฝากติดตามกันด้วย ถ้าใครไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับแรปเปอร์ก็กด subscribe กดกระดิ่งไว้เลยสำหรับวันนี้ News Rapper ก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้ Peace.